เมื่อกี้หนูดูพวกน้องๆตีเปิดนะคะ วันนี้หนูก็ได้เป็นแขกรับเชิญมาเตะให้น้องๆรับ เรามาดูกันว่าน้องจะรับลูกเตะหนูได้สักกี่ลูก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rbtc Trick ซึ่งวันนี้ผมโค้ชโจ๊กศักดาเจริญภูมิ จะพาท่านผู้ชมไปชมการวิเคราะห์การเปิดลูกมีพื้นฐานที่ดีที่สุดของน้อง Academy ชุดเล็ก 2 คนก็คือน้องเจนนี่ น้องแพรวา ซึ่งเราจะมาวิเคราะห์ลูกที่เปิดดีเปิดเสียจากกล้อง slow motion ซึ่งเป็นกล้องที่จับภาพจากเท้านะจากท่าทางของน้อง เดี๋ยวเรามาชมกันครับ เราจะมาวิเคราะห์กันนะหลังจากตีเปิด 3 ลูกว่า ลักษณะลูกที่เปิดดี ลูกที่เปิดเสียมีลักษณะแบบไหน ซึ่งเราจะพาน้องๆมาดูภาพ slow motion จากกล้อง แล้วก็มาวิเคราะห์กัน เดี๋ยวเราไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกเปิดดีและลูกเปิดเสีย แล้วก็มาวิเคราะห์จากกล้อง slow motion เดี๋ยวเราไปชมกันครับ มาดู ลูกที่1ครับ ลูกที่1น้องเจนนี่เปิดแตกครับ ลูกที่2เปิดดีครับ มาดูลูกที่3ครับ ลูกที่3น้องเจนนี่เปิด โอ้ลูกที่3เปิดสวยครับ เปิดดีครับ ซึ่งเมื่อกี้ก็ได้ตีเปิดน้องเจนนี่ไปจำนวน 3 ลูก ก็มาวิเคราะห์กันจากกล้อง slow motion นะฮะว่าลูกที่เปิดดี 2 ลูก และเปิดเสีย 1 ลูกเกิดจากอะไร เราไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูฮะลูกที่1ฮะเปิดเสียครับ นี่ฮะ ลูกที่1เปิดเสียฮะมาดูภาพ slow motion ครับลูกนี้ฮะ สังเกตว่าน้องเจนนี่ฮะก่อนที่จะเปิดลูกจะมีการขยับเท้านะฮะแล้วก็อาจจะเสียการทรงตัวเวลารับลูกตะกร้อทำให้ลูกตะกร้อสัมผัสกับ ขอบรองเท้า ซึ่งเกิดจากอาจจะถอยหลังด้วยแล้วก็ยกขาเร็วเกินไปสังเกตฮะตัวน้องจะเอนไปแล้วจะส่ายนะฮะ นี่ฮะเราลองสังเกตนะฮะช่วยกันวิเคราะห์นะฮะแล้วครับมาดูอีกมุมหนึ่งฮะจะเห็นได้ว่า ภาพลูกที่น้องเจนี่เปิดดีนะเราดูสังเกตน้องเจนี่ฮะเห็นแกนลำตัวไหมฮะ ล็อกได้ดีแล้วก็วางเท้า 45 องศาสายตานี่จ้องตะกร้อนะฮะ นี่ฮะดูภาพช้าฮะสายตาจ้องตะกร้อวางเท้าได้สวยแกนลำตัวล็อกตอนสัมผัสตะกร้อนะฮะ ดูฮะนี่ฮะเห็นชัดๆเลยนี่ยิ่งชัดฮะสายตาจ้องมองที่เท้า ตะกร้อสัมผัสเท้าสายตาจ้องมองนี่ฮะเห็นชัดเจนเลยฮะ นะฮะแกนลำตัวนิ่งมากฮะตอนสัมผัสตะกร้อสังเกตดีๆฮะจะไม่ได้ส่ายไปไหนเลยนะ นักกีฬาคนที่ 2 ก็คือน้องแพรวาว่าการวิเคราะห์การเปิดลูก ซึ่งจากกล้องจำนวน 3 ลูกเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนน้องเจนนี่หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันอีกครั้งหนึ่งครับผม เอาละฮะมาดูน้องแพรวาฮะลูกแรกเปิดแตกครับนะฮะเป็นลูกเสีย ลูกที่2นี่เปิดดีครับน้องแพรวา มาดูลูกที่3ฮะ ลูกที่ 3 ลูกนี้ถือว่าเปิดดีฮะยังอยู่ในการ control ลูกได้ฮะมาดูลูกที่น้องแพรวาเปิดเสียฮะสังเกตครั้งแรกเลยฮะ นักกีฬาที่เปิดเสียลูกสังเกตตอนแรกเหมือนจะถอยนะฮะการถอยหลังนะฮะแล้วก็สังเกตการวางเท้าของน้องแพรวาฮะการวางเท้านี่คือต้องบอกว่าตะกร้อนะฮะสัมผัสที่ตรงเลยตะตุ่มนะฮะหรือหน้าแข้งนะฮะนี่ฮะสังเกตดีๆฮะแล้วก็เท้าของน้องแพรวาจะส่ายออกไปด้านข้างฮะซึ่งไม่ได้ล็อกแกนลำตัวหรือเท้าไม่ได้ล็อกไว้นะฮะทำให้ตะกร้อมันส่ายออกไปทางขวามือสังเกตนะฮะ ลูกที่น้องแพรวาเปิดดี สังเกตตอนที่ตะกร้อกระทบกับเท้าน้องแพรวานะครับ สายตา นะฮะจ้องมองเท้าสัมผัสตะกร้อนะฮะแล้วก็ล็อกไว้นะฮะเนี่ยฮะแล้วก็เท้าไม่ส่ายนะฮะสังเกตดีๆฮะลูกที่น้องเปิดดี หลังจากที่ให้น้องทั้งสองคนดูภาพ slow motion แล้ว เดี๋ยวเราจะมาจำลองสถานการณ์จริงนะฮะเดี๋ยวเราจะมีแขกรับเชิญน้องฟ้านะฮะมาทำการเตะให้น้องๆทั้งสองคนได้ลองรับลูกกันดูนะครับไปดูกันว่าน้องทั้งสองคนจะรับได้กี่ลูกครับไปดูกันครับ
หนูขอลูกเดียวเท่านั้นแหละ
เอาละฮะมาดูน้องฟ้าเตะครับลูกนี้เตะลูกแรกฮะเกี่ยวได้ฮะ ลูกที่สองเตะเกี่ยวได้อีกแล้วฮะโอ้นี่ฮะดูสายตาฮะการวางเท้าฮะ โอ้โหฮะนี่ไปไล่ตะกร้อมาฮะสังเกตเท้าตอนไล่ตะกร้อก็ยังขนานเข้ามาที่ หน้าตาข่ายดูลูกนี้น้องเจนนี่ฮะโอ้โหรับได้ฮะโอ้โหขอแค่ลูกเดียวฮะน้องเจนนี่ฮะ ได้รู้ข้อดีข้อเสียนะของการเปิดลูกของน้องๆทั้งสองคนนะจากการวิเคราะห์จาก กล้อง slow motion นะเราก็จะนำ ข้อดีข้อเสียนะไป ปรับปรุงและแก้ไขพัฒนาน้องๆ Academy ชุดเล็กๆที่กำลังจะขึ้นมาอีกนะฮะต่อไปนะฮะ สำหรับผมนะฮะโค้ชโจ๊กนะครับก็ต้องขอฝากช่อง Rbtc Trick แล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากติดตามให้กำลังใจ น้องๆนักกีฬานะฮะแล้วก็รวมถึงทีมงานทุกๆคนนะครับก็ฝาก Rbtc Trick ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ ยินดีต้อนรับ